สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตร เอามาเบิ่งเซียนจอด เอาตั้งตาจอด โดนๆยังได้พอทีหนึ่ง โอ้ <laughs> กลมอยู่ด้วยไหมครับ
ซ้ำกันละ มันแตกยากแค่ดังนี่
แตกก็มีอะไรเงี้ย
ไล่ไปเรื่อยๆมันเข้าฟังกัน
เขาฟังแล้วนี่พ่อ
ดึงต้นผักเกษตรต้นนั้น
ตายตายตาย
ตายตาย
ว่าเอาไฟจูดบางนี้ว่าได้จูดจักเทีย คิดว่าอยู่ว่าสิจูดแม่นเดี๋ยวนี้แหละ ตึกตักวะ
ตึกบ่
ไป
มึนได้พี่น้องกันมึนรุดเลย
เออเบียนบางนี้จูดเลยเหรอ จูดทิ้งหนาวเลย
ตึกบ่จัด
นิดทีวี ไม่ไข่แล้ว
ไผ่สิเป็นป่านในเหรอวะ
ปลาในหลาย
ป่านในหลายแพ้เร็วเลยจัดนี่
ปลานั่นก็หลายได้เด็ด ปลา
ปลานิ่น
นิ่นไหม
หลาย
ปลานิ่นมันต้องงุ้มเอา
ตึงวะตึงวะตึงวะ ป่านในวะ เอ้า
ปลานวลจันทร์
นวลจันทร์ โอ้ยซ้ำมือว่านั่นแหละ เอาพูดกะคุกะคุ ปาด ปานนวลจันทร์เลี้ยง3 ปียังสิใหญ่ <laughs> เอ้าเก็บ ปานนวลจันทร์หน่อยครับ
เขาป้าหมดแล้วพวกนี้
เอามือนี่ดิเสี้ยนจอดมาตึกให้เบิ่ง
แล้วแรงบ่บุ คุยไปหลายหมด
โอ้ยอันเดียวกันเพื่อนเพื่อน
เออ
เพื่อนได้ย่างอยู่อันเมื่อวาน
หมู่บ้านกับบ้านบ่
บ่
ปลาหนักขึ้นอีกไหม
ปลาอันเดียวกันนี่ละ
มันต้องหนึ่งวันนี้สิแซ่บ
แม่นบ่ ก้อยบ่
กล้วยเอ้านี่หมดแดงวะ
ปัด มันดึงนี่ซอยพอนี่ หนักเอาไว้พุ่นละเอาข้ามเลย
เดี๋ยวให้เปิดเป็นคนเก็บปลาก็ได้
เอาวานเปิดนั่นเข้าไป
มันเป็นหยัง
นี่มาเลย
ดึงลากเลยดิ
ไหลลงมาด้วย ปลาอยู่ฝั่งนี้มันจะ มันอยู่ตรงกลางเนาะ
คือว่าจัด
ให้เราหุ่น
อ้าวเอาเอา
ถือแล้วมาดิ
เอาไผ่แห้งอยู่
โอ้บอกแล้วไอ้ฟอดฝุ่นไปแล้ว
มันลวงเด้
มันอยู่ออกได้เหรอมาได้จริงเหรอ ออกวะ
ปลาในกับปลานั่นแหละปลา
ฝุ่นไข่บุ่ม
บน
ยัง
ไข่คนกับไข่ปลา
มันไข่อันนี้บ่ ไข่เหี้ย นี่หอดปลาข้อใหญ่กว่านี่ ไอ้เน็กตีน
เด็กเอาอัน
เอาบ่ลงบ่
เห็นแล้วลงอยู่ครับ
เอา ปลาเนี่ย เอา มันต้องเสี้ยนมา
เดี๋ยวจะไหนวะ
เอา มาไหน โอ้ย
อันนี้มันต้องเอาเขาฟัง
หลุดมือเด้อ
นั่นล่ะไอ้ในนัดได้ดิ้นพับๆอยู่นี่ มันบ่เคยพอนั่นเอาปานไหนครับ มันซ้ำนี่แหละเนาะมันบ่ใหญ่กว่านี้ก็นี่เด้
ทำยังไง
มันซ้ำนี่แหละจอดปานไหน
เดี๋ยวปลาห้องซุปเปอร์ อันนั้นอีกแล้ว
อ้าวก็หนาวสิ งานนี่สิ
ปานไหนครับเสร็จเอา รุ่นไส้เดียวกันนะมึงจอด
ครับ ตัวนี้มันจังไงวะใหญ่กว่าบ่
โอ้ เอา โชว์ดูโชว์แอร์บังดู โอ้
หนาวตัว
ว่าท่านได้ถึงโลดอก
ตัวนู้น
ตัวออกไปสิใหญ่อยู่ไข่แห้ง
ไข่
ไม่ได้ปาดในน้องนี่
บัดนี้เอาบัดนี้ บัดนี้ก็บ่อยากมาจับเลยบัดนี้ทั้งมันปัก
ลากไปเส้นดึงรถปะนี่
ถือเอาเลยนะ
บ่อนี้มันน้ำมันลดแล้วนะครับสูบใส่
มันบกเลยเนาะ
อ้อย
เคยเลิกๆก็ยังเชียงหนีนึงเนาะ
เบิด
ลากนึงเลยว่า
ลากต่อครับเป็น
อันนี้สามารถเฮ็ดอันกับบักต้องพูนเนาะมัน
ลุงคุณเราจับจน เราก็จับอยู่หันหลัง
เป็นต้นตลกดี
เมื่อวานปลดปลาตัวนึงจนเจ็ดหล่อนไว้ เดี๋ยวอยู่หันกัน
เดี๋ยวนี้เราหาเราเพลงอยู่ เอามาเลย
ก็บอกวี่ปีกายนี่อยู่ดอนนี่ตัว
วีนมากลับบุรีรัมย์บ่
มันเลี้ยวไว้เลย เดี๋ยวไว้นี่ไป
เบิ่งยามใดก็มีได้ซ่อมรถแต่จอด
มันแล้วมันโพดแต่ย่ำข้างนะ
เอา
เปิดกันเนี่ยนะ
เออเอาสู้แล้ว แต่ข้าวก็เอาเดี๋ยวจอดก็ซ่อมรถเกี่ยวข้าวเดี๋ยวก็ซ่อมรถอันเดี๋ยวก็10ล้อเดี๋ยวก็6ล้ออัน เพิ่นแล่นบ่รถ6ล้อเพิ่นบัดนี้
มันเห็นเลยบ่บอดอยู่หั่นแล้ว
สงสัยเพิ่น โดนปลานิลครับ
อย่าเดียนอย่าเดียน อย่าเดียน จะตัวเบื้อง สะก่อน กินไม้บ่ ไม้งาไม่ให้กิน
ไฟอยู่
เอาคุ้ม
ตายยังมา เรียนออกเลย
เด็ดแล้ว ปลายังเต้น
วนไฟมัน
เอา
ไปแล้ว
เอา
โอเคแล้ว เรียกกินยังมานี่เนาะ จังหวะไปยังบุ โอ้แหมันของมันนิดหน่อยตัวนี้
ฮะ
แหมันนิดหน่อยตัวมันของกันมัน
แหซ้ำนี่เด้อ โอ้ยก็บ่อยู่แล้วเนาะป่า ว่ามัน
หลุดแล้ว
แหมันของกันมันนิดหน่อยนึง
บูใหญ่ไหม
เอา
ตัวนึงอยู่
ปลายังกัน
ปลาในอีกแล้ว
เอาปลาในมีแต่มันมันแต่ปลาในเลยวะ
หลายเนาะ ถ้าพี่กายก็ได้ปล่อยไว้อยู่
อัน มีแต่ปลาในครับ ไปเร็วนู่นได้อีกแล้วตัวหนึ่ง โอ้นี่มันนี่ขนาดเท่านี้แหละปลาใน
โอ้ยสุดใหญ่ซ้ำนี่แหละ
โอ้มันท่านไหนไงมันต้องใส่เวลาหลายๆปี จักหน่อย
มันน้ำเฮาบ่กว้างไง มันบ่ลึก
มันหลายตัว ต้องเอาออกให้มันเหลือจัก ครึ่งหนึง
โอ้ยแหมันจอมน้องกับบ่อยู่หรอกป่า
ปลาใน
เอาเพื่อเอา
เอาลูกเอา เร็ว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  เร็ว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  จะเป็นยืนวะ จะเป็นยืนวะ
ที่ได้ไหนไป
ครับ
นี่นี่นี่จะเป็นยืนวะ
ลากกับฟังอย่างเดียว
นี่ไปใส่เบิดวะมันนี่ไง
มันนั่น
นี่เด้อ
โอ้นี่
เออ
จะตัวสามตัวสอง
เดี๋ยวนี้มันได้ปลานิ่นเอ้ยมันได้ปลาใน ยกเนี่ย
13 ศอก
ปลดยากๆมัน
13 ศอก
ดูช็อตนี้กันต่อครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube เรื่องของการเกษตร
มาไหนมาไหน
โอ้ไพ่บึมบัมบึมบัมเลยว่ะ
มาเนี่ย มึงมาอย่างมึงมาเหี่ยมึงแม่นบ่ ลงมา โอ้ย ลงมาเลยว่ะ เยี่ยมวันแหจักองศานะหนาว โอ้ย ไม่รู้ นั่น
กำลังโปะกำลังหาครับเอา ตึงตึงว่าจะ
ได้บุญ
ตึงตึง
ตัวนี้ไงเลยวัดฮะปลาในตัวนี้ไง
อืม
หาย
โอ้ใหญ่อยู่ป่าในตัวนี้
มดแดงกัดไป
<laughs> ว้าวมันโอ้ป่าใน
ไงตัวนี้ไง
เออป่าในใหญ่อยู่ครับโอ้ อ้าว มามา
เอาเลยละ
ใหญ่อยู่ตัวนี้ เอาถังมาลงมา
จะได้นะลุงมาแขมือเจ้ามันก็ไปติ๊กแขได้นะ
<laughs> ไปกับปูมั้ง
มาปูนะ
ไปกับปู
ตัวนั้นมันขึ้นมา
ใหญ่เว้ย
ใหญ่ลูกใหญ่
นั่นดีกว่า